ขอทานคนหนึ่งได้พบกับพระพุทธองค์ขณะที่พระองค์เสด็จจาริกภิกขาจารอยู่เพียงลำพังณตรอกแห่งหนึ่งแต่ไม่มีอะไรที่จะทำบุญกับพระพุทธองค์เลยพระพุทธองค์จึงทรงสอนวิธีทำบุญที่ถูกต้องแก่เขาว่ายาจกเอ๋ยเธอทำบุญด้วยใบหน้าของเธอได้ทุกครั้งที่พบใครก็ตามเธอจงมอบใบหน้าที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มให้แก่เขาจากใจจริงเธอทำบุญด้วยดวงตาของเธอได้เจอใครก็ตามเธอจงทอดตามองดูเขาเหล่านั้นด้วยสายตาแห่งเมตตาและไมตรีเธอทำบุญด้วยปากของเธอได้ด้วยการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วจึงพูดด้วยปิยวาจาเธอทำบุญด้วยหูของเธอได้ด้วยการฟังอย่างลึกซึ้งโดยไม่ด่วนตัดสินใครอย่างผิวเผินเธอทำบุญด้วยมือของเธอได้ด้วยการประคองคนที่กำลังจะล้มโอบกอดคนที่ต้องการกำลังใจและแบ่งปันอาหารเท่าที่เธอมีแก่คนที่กำลังหิวโหยเมื่อได้ฟังพุทโธวาทเหล่านี้จบลงแล้วตั้งแต่นั้นมาขอทานคนนี้ก็ไม่รู้สึกว่าเขาขาดอะไรอีกเลยเขามีเหตุปัจจัยพร้อมทุกอย่างที่จะทำบุญคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ เธอทำบุญด้วยมือของเธอได้ด้วยการประคองคนที่กำลังจะล้มโอบกอดคนที่ต้องการกำลังใจและแบ่งปันอาหารเท่าที่เธอมีแก่คนที่กำลังหิวโหย